ข้อ17ข้อ11การขยายพันธุ์มะม่วงด้วยการตอนกิ่งให้ได้ผลดีอย่างไร ข้อ 1 ต้นใหม่ที่ได้จะมีอายุยืนยาว ข้อ 2 ต้นใหม่ที่ได้จะมีลำต้นแข็งแรงเพราะมีรากแก้ว ข้อ 3 ผลของต้นใหม่จะมีรสเหมือนเดิม ข้อ 4 ถูกทุกข้ออ่ะ เขาถามน้องถูกไหมว่าถ้าเขาต้องการตอนกิ่งเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไร น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าเวลาเราต้องการปลูกพืชเนี่ย น้องนึกภาพออกไหมมันมีวิธีการปลูก2อย่างหลักๆเลยคือ 1. การปลูกที่อาศัยการ เพาะเมล็ดขึ้นมาใหม่ถูกไหม กับอีกอย่างหนึ่งคือปลูกโดยการตอน การตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกิดจากการเพาะเมล็ดซึ่งการเพาะเมล็ดเนี่ยมีข้อดีคือ 1. มันจะมีลำต้นแข็งแรงคือเกิดรากแก้ว ส่วนอันที่2คือจะมีการกลายพันธุ์อันนี้เป็นข้อเสีย อันนี้คือเป็นข้อเสียที่สำคัญที่ทำให้การเพาะเมล็ดเนี่ย ไม่เป็นที่นิยมในการเพาะปลูกบางชนิดแต่ถ้าน้องเอามาสู่การตัดกิ่งตอนกิ่งติดตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ย ต้นไม้ที่น้องได้เนี่ย จะไม่มีรากแก้ว แล้วนอกจากจะไม่มีรากแก้วปุ๊บตัวของมันเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ถูกปะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาใช้กันก็คือ 1. มันติดง่าย 2. มันไม่กลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าน้องได้ต้นพันธุ์มาดีอย่างไง หรือได้มะม่วงมาหวานขนาดไหนเอามาตัดหรือต่อหรือติดตาหรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่กลายพันธุ์โดยเด็ดขาดจะได้ลักษณะที่มะม่วงมีลักษณะเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าน้องมาดูเขาถามว่าตอนกิ่งให้ผลอย่างไรตอนกิ่งไม่ได้เกิดจากการเพาะเมล็ดถูกปะมันเหมือนเอาต้นที่แก่ๆแล้วเนี่ยอายุดีๆแล้วเนี่ยมาต่อใหม่น้องก็นึกภาพดูนะไม่ได้เริ่มต้นโตแต่ตัวของมันถูกปะเพราะจะถามว่ามันจะมีอายุยืนยาวไหมไม่ยาวก็คืออายุสั้นอายุตามกิ่งที่เอามาตอนถูกไหม ส่วนข้อ2ต้นใหม่ที่ได้จะแข็งแรงเพราะมีรากแก้วผิดถูกปะการที่จะมีรากแก้วได้จะต้องเกิดจากการเพาะเมล็ดเท่านั้นส่วนการตอนต่อติดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เพาะเมล็ดจะไม่มีรากแก้วจะมีแค่ รากฝอยนะ ส่วนข้อ 3 ผลของต้นใหม่จะมีรสเหมือนเดิม ผลของต้นใหม่จะมีรสเหมือนเดิมนี่แหละคือลักษณะสำคัญที่สุดที่ทำให้เขาใช้การตอนกิ่งเพราะว่าอะไรการตอนกิ่งปุ๊บมันคือเอาต้นเก่ามาต่อใหม่ถูกปะเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันโตขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะให้ผลเหมือนต้นเดิมเพราะว่าจะไม่มีการกลายพันธุ์โดยเด็ดขาดเพราะไม่ได้เริ่มจากการเพาะเมล็ดใหม่ข้อนี้เลยต้องตอบข้อ 3 ถามว่าข้อ 4 ตอบได้ไหมไม่ได้ถูกปะเพราะว่าข้อ 1 ผิดข้อ 2 ผิด สรุปนะเพาะเมล็ดมีข้อดีคือจะได้รากแก้วแต่กลายพันธุ์ส่วนการตอนตัดหรือต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มาจากการเพาะเมล็ด จะ ได้ต้นที่ไม่กลายพันธุ์เสมอแต่ว่าจะมีอายุสั้นแล้วก็ไม่แข็งแรงเพราะไม่มีรากแก้วนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ